พี่ปูครับเรามาอยู่ในรายการหายากแต่กูหาได้ในช่วงนี้นะครับเราหยิบยกตัวอย่างสำหรับเยอรมันปีนี้ครับไม่ทราบว่าปีนี้ปีอะไรครับพี่ปู
เป็น pattern เสื้อที่ผลิตในปี 1988
วันนี้เรามา2ตัวนี้ match worn เหมือนกัน
ถูกต้องครับ 2 ตัวนี้คือเรียกได้ว่าต้องใช้คำว่า match shirt เลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็น match shirt ของเยอร์เกนโคลเลอร์
หลังนี่เบอร์อะไรครับพี่ปู
หลังของทั้ง2ตัวนี้คือจะเป็นหมายเลข 4 เป็นกำมะหยี่บางแล้วอัดด้วยความร้อนหรือที่เรียกว่า heat press
เนื้อผ้าของแต่ละตัวนี่เหมือนกัน
2ตัวนี้คือเนื้อผ้านี่แทบไม่ได้แตกต่างกันเลย เพราะเนื่องจากว่าเป็นเสื้อที่ผลิตให้เฉพาะผู้เล่นเท่านั้น
สิ่งที่เห็นในชั้นจะเป็นตรงบริเวณคอปกใช่ไหมครับ
คือ 2 ตัวนี้จะเป็นลักษณะเสื้อที่เป็นคอวีทับ แต่ว่าตัวที่เป็นแขนยาวเนี่ยเขาจะมีการเย็บปกสีขาวเนี่ยทับคอวีอีกชั้นหนึ่ง
สิ่งที่ว่าหลายๆคนเข้าใจผิดหรือว่าหลายๆคนได้เห็นนั่นก็คือว่าเสื้อของแท้เนี่ยจะหายากใช่ไหม
ถ้าเป็นเสื้อแท้เนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะเนื่องจากว่าการจำกัดของเรื่องของลงแข่งขัน มันก็เลยทำให้เสื้อเนี่ยผลิตออกมาไม่มากแล้วหาค่อนข้างยาก
แสดงว่าเสื้อในท้องตลาดที่ว่าเห็นกันส่วนใหญ่มีสิทธิ์ที่จะเป็น DIY
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของงาน DIY แล้วก็จะมีในส่วนของเสื้อที่ผลิตเป็นเสื้อเปล่างานเวสนะครับงานเวสแต่รายละเอียดจะค่อนข้างจะใกล้เคียงมาก แต่ถ้าเอาเสื้อที่เป็นของDIY หรือในส่วนของงานเวสเนี่ยมาเทียบกับเสื้อของผู้เล่นหรือเสื้อแข่งขันเนี่ยมันจะมีเรื่องของรายละเอียดของเนื้อผ้าก็ดีหรือ detail ตามจุดต่างๆที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจน
ตรงบริเวณแขนเนี่ยถ้าเป็นแขนยาวเนี่ยจะมีจ้ำใช่ไหมครับแต่ว่าแขนสั้นจะไม่มี
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็จะมีจัมแขนยาว
แต่ตรงแขนสั้นจะไม่มี
ใช่ครับไม่มีแต่เนื้อผ้านี่ค่อนข้างจะใกล้เคียงและชัดเจนมาก
แสดง ถ้าถามว่าวันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมที่ว่าต่อไปเนี่ยพี่ปูอาจจะเจออีก
ถ้าถามผมว่ามีสิทธิ์เจอไหมมีสิทธิ์เจอแต่เปอร์เซ็นต์ในการเจอเสื้อแท้ค่อนข้างยากมากเพราะเนื่องจากว่าเสื้อที่อยู่ ในบ้านเราเมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้วเนี่ยถือว่าน้อยกว่าแล้วบวกกับคือด้วยความที่เสื้อมีการระบุชัดเจนในเรื่องของการใช้ในเรื่องของแมตช์การแข่งขันแล้วก็เรื่องของรายละเอียดต่างๆมันเลยทำให้พบเจอน้อยมากๆแต่ถ้าเราเข้าไปดูในเพจหรือเว็บไซต์ของ Classic Football Shirt เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทาง Classic Football Shirt เนี่ยก็จะมีเสื้อประมาณนี้เอาไว้ใช้ในเรื่องของการจัดเทศกาลอยู่ตลอด
ถ้าวันนี้จะแนะนำคนที่อยากจะเล่นเสื้อเยอรมันปีนี้ครับมีอะไรที่อยากจะแนะนำเป็นจุดที่สังเกตว่าจุดที่สำคัญที่จะดูได้ว่าเสื้อตัวนี้แท้หรือไม่แท้ครับ
ถ้าจะให้แนะนำเหรอคือผมก็มองว่าคุณจะต้องหา partner ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเสื้อเยอรมันซึ่งตรงจุดนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นประสบการณ์ที่ ผมได้มีโอกาสรู้จักกับทางแอดมินเพจ The Only เยอรมันเจอร์ซี่ซึ่งเขามีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีความเข้าใจมีรายละเอียดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเสื้อเยอรมันเนี่ย ในส่วนของ หลายๆปีเนี่ยซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการสร้างความเข้าใจและการ สร้างความชัดเจน รวมไปจนถึงในเรื่องของการที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของการหาเสื้อ
ถามสุดท้ายแล้วครับพี่ปูครับ ถ้าวันนี้พี่ปูจัดระดับความยากเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับพี่
เต็ม 10 เหรอสำหรับเสื้อตัวนี้คือถ้าผมให้ 10 เนี่ย มันก็จะดูเวอร์ไปนิดหนึ่งดู perfect ไปนิดหนึ่งแต่ผมมีความรู้สึกว่าเสื้อระดับเนี้ยประมาณเนี้ยคือต้องมี 9 บวกขึ้นนะเพราะเนื่องจากว่ามันยากมากในความรู้สึกผมนะ เพราะเนื่องจากว่าต่อให้คุณจะมีเงินเยอะหรือมีเงินมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคือการที่คุณจะหาเสื้อสักตัวหนึ่งในระดับประมาณเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายดายเลย แม้ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหนก็ตาม
ขอบคุณพี่ปูมากๆครับที่มาวันนี้ครับ ขอบคุณจริงๆครับวันนี้สวัสดีครับพี่ปูครับ
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Oh, walk on the water.